อยากจะรู้เห็นแต่บ้านพระสารีบุตรว่าห้องพระสารีบุตรอยู่ตรงไหนตามมาด้านนี้ ใช่ <coughs> ห้องพระสารีบุตรอาตมามานั่งอยู่นี่5 ปี ห้องพระสารีบุตร เลี้ยวขวา จ่ายค่าตำรวจ100 รูปีทุกวันคือห้องนี้ห้องพระสารีบุตร จะเย็นมากข้างนอก53 องศาแต่ตรงนี้นั่งได้ทั้งวัน ตรงนี้เรียกว่าห้องพระสารีบุตร สารีปุตตารูมอันนี้ไกด์ไกรลาดบอก ตรงนี้เข้ามาข้างในได้นะโยมนะ
จานเดี๋ยว
ห้องจะไม่ค่อยกว้าง อันนี้ยืนยันได้ชัดเจนนะห้องพระสารีบุตรเข้ามาข้างในได้โยมนะ นี่ก็คือห้องพระสารีบุตรห้องพักนะห้องพัก ใช่ใช่ห้องพระสารีบุตร เนี่ยซากต่างๆปูนจะมี อันนี้ ห้องพระสารีบุตรอาตมาชอบนั่งบริเวณนี้โยม อันนี้เป็นทางจงกรมของอาตมา5 ปีอยู่อย่างนี้แหละพี่กิต <laughs> ได้รับความร่มเย็นพอสมควรตรงนี้ ตั้งแต่ปี52จนถึงปี57อยู่อย่างนี้เลย <laughs> แล้วตำรวจเขาก็มีไม้ไผ่วางไม่ให้คนเข้ามาตรงนี้เขาจะยืนเดินรักษาข้างบนใจเขา100 รูปีนะ ภาวนาดีตรงนี้โยมถ้าใครมีโอกาสก็มานั่งได้นะจ่ายตำรวจ100 รูปี นั่งแต่อาตมาจะมีขวดจะไม่ฉี่ใส่บริเวณนี้ ใช้ขวดฉี่ใส่ขวดน้ำ1 ขวดขนม2 ก้อนฉันตอนเพล ไปที่กุฏิพระรังคำจังเทนิยม
เอาเดี๋ยวยังมาเพิ่งมา
ยังไม่มาจะเอาให้หลวงพี่ก่อนโอ้ให้พระอาจารย์นาดาทิพย์ก่อน อาจารย์นาดาทิพย์โยมเขาถวายคนละขวดพระอาจารย์ขวดของผม1 ขวด
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วจะได้รูปละ1 ขวดครับอันนี้หลวงพ่อองค์ดำเหรอ อุ้มเอา
ช่วยกันโยมถือ
อ๋อ
ช่วย
โยม
ต้องจ่ายรูปีด้วย
อรหัง
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิตรงนี้อธิษฐานให้มีปัญญามากให้รู้แก้ปัญหาชีวิตตัวเอง ให้บรรเทาทุกข์
เป็นห้องของใครนะ
ห้องของพระสารีบุตรครับ
เอาตอนนั้นพระสารีบุตร
แล้วก็เป็นห้องภาวนาหลวงพ่อสมหวัง
ตอนนั้นท่านปรินิพพานแล้วไม่ใช่
มาพักก่อนล่วงหน้าครับมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าปาวาริกัมพวันอยู่ด้านที่เราจะไปบรรยายนะครับ ปาวาริกัมพวันแล้วพระสารีบุตรมาพักที่นี่ มีมูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าด้วยอยู่ข้างปาวาริกัมพวัน
อาจารย์หันหน้านี้โยมถ่ายรูปพระอาจารย์ไว้
แล้วจะบอกกุฏิของพระถังคำจัง ไปที่บ่อน้ำอยู่ใกล้ๆกุฏิของพระถังคำจัง
นาลันทามีตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าเลยเหรอ
มีตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยจำพรรษา แต่เป็นวัดเลขของมหาวิทยาลัยนาไอ้แบบเป็นวัดเลขในนาลันทา ชื่อว่าปาวาลิกัมพวัน ชื่อว่าปาวาลิกะเศรษฐีพ่อค้าขายขนสัตว์ เป็นคนสร้างที่เดจะไปฟังบรรยายด้านโน้น
ก็คือเดิมเป็นวัดต่อมามหาวิทยาลัยนะเจ้า
เป็นวัดใช่ แล้วมาไอ้
เข้าใจ
พศ800ถึงมาเป็นมหาวิทยาลัย
อ๋อ
มหาวิทยาลัยเป็นยุคหลังพุทธกาล
ค่ะ
ท่านในสมัยพุทธกาลฮะ
ก็ถือว่าพระ
ปาวาลิกัมพวัน
ปาวาลิกัมพ
เศรษฐีปาวาลิกะเศรษฐีพ่อค้าขนสัตว์
ก็
สร้างถวาย
พระสารีบุตรมาที่นี่ตรงนี้ยัง
ใช่ ตั้งแต่สมัยพุทธกาล
เป็นวัดอยู่เหรอคะ
เป็นปาวาลิกัมพวัน
ปาวาลิ
ตรงนี้เขาแทรกหินเข้าไปใช่ไหม
อ่า
เนี่ยที่เขาซ่อมอ่ะ แต่หินข้างล่างเนี่ยคือหินเก่า
โอ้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 หลุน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 เตกไหมเตกไหมไม่เตกโอ้เหนียวเหนียวเหนียวคนบุญอย่างนี้แหละ เหนียวเหมือนคุณนี่แหละหัวเข่าดีเหลือเกิน อันนี้เป็นห้องเรียน เราไปที่บ่อน้ำโยม บ่อน้ำที่พระสงฆ์ตายมากที่สุดเนี่ย มาตามเข้ามาแล้วก็ไปดูกุฏิของพระถังคำจังนะ หอนแล้ว